สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติในการติดตามรับชมรับฟังรายการที่เรานั้นได้ได้พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของอะกีดะห์นั่นเอง ซึ่งเรื่องอะกีดะห์นะครับพี่น้อง มันไม่ได้หมายความว่า จะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหลักความเชื่อนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ใช่นะพี่น้อง นะครับเรื่องอะกีดะห์นี่มันยังมีความเกี่ยวพันกับเรื่องราวของอิบาดะห์อยู่ด้วย นะครับ เพราะถ้าหากเราเองเนี่ยนะมีอะกีดะห์ที่มันไม่ถูกต้องต่อให้เรานี่ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับการอิบาดะห์ของเรานั้นก็จะไม่จะจะไม่เป็นที่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่อิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดนะครับจะเป็นที่ถูกตอบรับได้นะครับนั่นก็คือจะต้องมีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง และเช่นเดียวกันครับพี่น้องในเรื่องราวของเรานะครับกับกฎสิบข้อของการยืนหยัดซึ่งเราอยู่ในประการที่สี่นะครับนั่นก็คือบ่าวคนหนึ่งคนใดเนี่ย นะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขานั้นจะต้อง เอ่อยืนหยัดและปฏิบัติให้ถูกต้องอย่างสมบูรณ์แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากเขานั้นไม่สามารถที่จะกระทำได้ก็ปฏิบัติให้มีความใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ ก่อนหน้านี้ครับผมนั้นได้หยิบยกอายะหนึ่งนะครับกับพี่น้องนะครับว่าฟัสตะกีมูอิลัยฮิวัสตัฆฟิรูดังนั้นจงมุ่งตรงสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดและจงขออภัยการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ใช้คำว่าจงขออภัยเนี่ยละมาอยู่หลังการมุ่งตรงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ถึงความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ดีที่จะต้องย่อมที่จะมีข้อบกพร่องในกิจการการงานหนึ่งการงานใดก็ตาม นะครับเป็นการบ่งชี้ว่าต้องเกิดข้อบกพร่องในการยืนหยัดต่อการปฏิบัติในคำในคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงจำเป็นต้องมีการอิสติฆฟาร์เพื่อนำไปสู่การอภัยและกลับไปสู่วิถีทางแห่งการยืนหยัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า ท่านนบีครับ ได้กล่าวแก่ท่านมูอาซนะครับว่าอิตตะกิลลาฮิฮัยซุมากุนต เจ้าเนี่ย จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ฮัยซุมากุนตุมไม่ว่าเจ้าเนี่ยจะอยู่ณสถานที่หรือแห่งหนตำบลใดก็ตาม วัตตบิอิสซัยยิอะตัลฮะซะนะตะตัมตัมฮุฮานะครับและจงติดตามความชั่วเนี่ยด้วยกับการเอาความดีเนี่ย มาลบล้างความชั่วความผิดบาปทั้งหลายนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้แจ้งให้เราทราบนะครับว่าโดยแน่นอนบ่าวคนหนึ่งนี่ย่อมไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับ ดังที่มีรายงานโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดและท่านอิบนุมาญะห์นะครับจากการรายงานของท่านซาบานนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวนะครับว่า อิสตะกีมูพวกท่านจงยืนหยัดเถิดนะครับ วะลันตุฮซู แม้ว่าพวกท่านนี่จะไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างครบถ้วนได้อย่างสมบูรณ์แบบก็ตามนะครับ วะอะลามูอันนะคอยรออามาลิกุมุสศอลาห์ นะครับและพวกท่านนั้นพึงทราบเถิดว่าการงานที่ดีเลิศเนี่ยมันคือการละหมาดวะลายุฮาฟิซอะลัลวุดูอิอิลลามุมินและไม่มีผู้ใดที่สามารถรักษาการละหมาดได้นอกจากจะต้องเป็นผู้ศรัทธาหรือมุมินเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกให้เราเนี่ยได้ทำการยืนหยัดถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะทำการยืนหยัดไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำการยืนหยัดไว้ก็ตาม นี่ครับพี่น้อง คือการเอาใจใส่นะครับต่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่ออุมมะห์ประชาชาติของท่าน ท่านนั้นครับไม่ได้เพิกเฉยนะครับว่าอุมมะห์ประชาชาติของฉันนี่จะเป็นอย่างไรนะครับไม่ได้เพิกเฉยนะว่าท่านนี่มีหน้าที่แค่ปฏิบัติให้ดูส่วนอุมมะห์ประชาชาติของฉันนี่ มีหน้าที่ตามกันเอาเอง นะครับ โดยที่จะตามได้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นี่นะครับไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนใจพวกเรานะครับท่านนั้นบอกว่าจงยืนหยัด แม้ว่าท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะกระทำได้อย่างสมบูรณ์แบบก็ตาม นะครับแต่อย่างน้อยๆให้ทำการยืนหยัด ยืนหยัดอย่างสุดความสามารถของเรานะครับยืนหยัดอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าอัครสาวกของท่านเนี่ยได้ทำการยืนหยัด นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับคือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น คอยย้ำคอยเตือนกับพวกเรา นะครับ ถามว่าวันนี้นะครับใครหลายๆคนเนี่ยนะพี่น้อง เพียงแค่ละหมาดห้าเวลานะครับอ่านอัลกุรอานบ้างนะครับ ก็พากันกล่าวแล้วว่า ฉันเนี่ย คือผู้ที่ยืนหยัดทั้งๆที่เขานี่ยังแทบจะไม่ได้ทำอะไรนี่ที่มันเป็นการที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบในเรื่องราวของศาสนาเลยนะครับดังนั้นการยืนหยัดจึงไม่ใช่เรื่องราวของลมปากเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันยังจะต้องสอดคล้องและสอดประสานกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการกระทำและการปฏิบัติอีกด้วย เรานั้นจะไม่สามารถที่จะเป็นผู้ยืนหยัดได้เลยครับหากวันนี้เรากล่าวอย่างเดียวโดยที่เรานั้นไม่กระทำนะครับหรือเรานั้นไม่สามารถที่จะเป็นผู้หนึ่งจากการยืนหยัดได้เลยนะครับหากเราทำอย่างเดียวนะครับทำให้มันผ่านไปโดยที่ไม่ได้มีความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำอามันอิบาดะห์ดังกล่าวนี้ให้มันสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กระทำ ในอีกสายรายงานครับพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวนะครับว่า ซัดดิดูวะกอริบู พวกท่านนั้นจงปฏิบัติให้ถูกต้องและให้ใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบมากที่สุดวะลายุฮาฟิซุอะลัลวุดูอิลลามุมินและไม่มีใครที่สามารถรักษาการละหมาดได้นอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้นนะครับ หรือในอีกหะดีษหนึ่งนะครับที่มี อยู่ในตำราหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับว่าซัดดิดูวะกอริบูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวนะครับว่าจงปฏิบัติให้ถูกต้องและให้ใกล้เคียงกับความสมบูรณ์มากที่สุดเถิดนะครับนี่คือเรียกได้ว่าจะพูดว่าเป็นคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คงไม่ผิดแต่ประการใดนี่แหละครับพี่น้องคือคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ครับเราบอกว่าเรานั้นรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามตัวเองกลับนะครับว่าเรานี่พร้อมที่จะปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ ปฏิบัติมากน้อยขนาดไหน มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งครับ เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันมีมีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งครับที่พิสูจน์ยืนยันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจริงๆ นะครับใน ปฏิบัติการทางทหารนะอยู่ปฏิบัติการหนึ่งนะครับขอมาอัพด้วยนะจำจำไม่ได้จริงๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับต้องการให้ซอฮาบะห์กลุ่มนี้นะครับเดินทางไปสืบข่าวดูนะครับเกี่ยวกับความเกี่ยวกับเรื่องราวของศัตรู ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจึงเลือกซอฮาบะห์มากลุ่มหนึ่งมีผู้นำอยู่คนหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกนะครับว่าพวกท่านเนี่ยจงเดินทางไปตามทิศนี้ นะครับ จงเดินทางไปตามทิศนี้และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้จดหมายไปฉบับหนึ่ง ท่านนบีกำชับสั่งใช้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ครับพี่น้องบอกว่าพวกท่านเนี่ยจงเดินไปตามทางทิศนี้และอย่าเพิ่งเปิดจดหมายฉบับนี้จนกว่าจะเดินทางถึงสถานที่แห่งนี้ ถ้าเป็นเราครับเราทำไง เรานี่จะต้องถามท่านนบีก่อนว่าท่านนบีเนี่ยให้ฉันเนี่ยไปไหน นะให้ไปทำอะไร แล้วพอดีไม่ดีเนี่ยพอออกเดินไปสักพักนี่เรานี่จะต้องเปิดจดหมายดูนะครับแต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์กลุ่มนี้นะครับสิบกว่าท่านเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการให้ปฏิบัติการทางทหารของท่านเนี่ยมันเป็นความลับที่สุดนะครับท่านนบีบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์กลุ่มนี้ว่าจงเดินไปสามวันสามคืน ไปถึงสถานที่แห่งนี้แล้วค่อยเปิดจดหมาย ซอฮาบะห์เหล่านี้ครับเมื่อเดินทางไปถึงก็เปิดจดหมายดูนะครับปรากฏว่ามีคำสั่งนี้ให้ไปจัดการกับกองกำลัง นะครับที่เป็นกองกำลังของศัตรู จนกระทั่งครับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้นะครับเห็นพ้องต้องใจนะครับเห็นพ้องตรงกันนะครับว่า เรานี่จะจำเป็นนะที่จะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ชี้แนะมาแต่ถ้าเป็นเราครับเรานี่มีคำถามคงจะมีคำถามมากมายเกิดขึ้นนะครับแล้วเรานั้นก็คงจะถามท่านนบีอย่างแน่นอนว่านบีนี่จะให้ฉันไปไหนให้ไปทำอะไรจัดการอย่างไรและถ้าฉันไม่ไปนี่ได้ไหมเรานี่จะมีคำถามกันอยู่เรื่อยแต่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ครับบุคคลเหล่านั้นคือบุคคลผู้ที่พร้อมที่จะปฏิบัติในสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำการสั่งใช้นะครับท่านนั้นนี่ไม่ถามสักคำนะว่าอะไรยังไงนะครับพร้อมนะครับบอกว่าซะมิอะนาวะอะตอนาเรานั้นได้ยินแล้วนะเรานั้นก็ได้ทำการเชื่อฟังในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้บอกกล่าวมานะครับ พี่น้องครับ <coughs> ครั้งหนึ่งครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้ทำการ กล่าวเอาไว้นะครับว่า อัยยูฮันนัส โอ้มนุษย์เอ๋ย อินนะกุมลันตุตีกูนะครับ พวกท่านเนี่ยไม่มีทางนะนะครับเอาลันตัฟอาลูหรือไม่มีความสามารถที่จะปฏิบัติกุลลามาอุมิรตุมบิ ในทุกๆสิ่งที่ฉันเนี่ยทำการสั่งใช้ให้พวกท่านเนี่ยได้ทำการปฏิบัติได้ นะครับวะลากินซัดดิดูวะอับชิรูแต่พวกท่านเนี่ยจงทำให้ถูกต้องมากที่สุดและจงแจ้งข่าวดีนะครับผมหะดีษบทดังกล่าวนะครับเป็นหะดีษที่ถูกต้องนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกเองนะว่าเรานี่ไม่มีทางปฏิบัติในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ปฏิบัติได้อย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับไม่ได้หมายความว่า การที่เรานั้นปฏิบัติไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรานั้นจะต้องละทิ้งไปเลยนะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับให้ปฏิบัติอย่าง สุดความสามารถ นะครับให้ปฏิบัติอย่างสุดความสามารถ จะได้แค่ไหนอย่างไรนี่ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ได้หมายความว่าเอ่อความสามารถของเรานี่เราบอกนี่ว่าความสามารถของเรานี่มีอยู่น้อยนิดงั้นเราปฏิบัตินิดเดียวนะไม่ใช่นะพี่น้องความสามารถนี่เรานั้นรู้ตัวเราเองดีสุดนะครับผมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบอกว่าอะไรลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะไม่ทรงบังคับชีวิตหนึ่งชีวิตใดนะครับเว้นแต่เขานั้นจะมีความสามารถเรานั้นได้หยิบยกตัวอย่างอย่างมากมายนะครับถึงเรื่องราวนะครับในก่อนหน้านี้นะที่เรานั้นได้บอกว่าอินนัดดีนะยุสรุนแท้จริงศาสนาเนี่ยมันคือเรื่องง่ายและมันก็ง่ายจริงๆนะครับมันง่ายจริงๆง่ายในวิธีการปฏิบัตินะครับมันง่ายจริงๆสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้เนี่ยไม่มีสิ่งไหนที่มันเกินความสามารถของมนุษย์ที่จะปฏิบัติได้นะครับดังนั้นครับพี่น้องนะครับ จากหะดีษบทดังกล่าวนะครับ บรรดาผู้รู้นะครับได้กล่าวไว้นะครับว่าพวกท่านจงตั้งใจปฏิบัติให้ถูกต้องให้สมบูรณ์และให้ยืนหยัดเพราะหากพวกเขาได้พยายามทำการงานทุกอย่างถูกต้องย่อมหมายความว่าพวกเขาได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกสั่งใช้แล้วทุกประการนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือกฎนะครับข้อที่สี่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำการย้ำเตือนได้ทำการบอกกล่าวกับพวกเรานะครับในฐานะที่เรานั้นเป็นผู้ศรัทธานะครับว่าให้เรานี่ปฏิบัตินะครับให้ใกล้เคียงนะครับหรืออย่างสุดความสามารถให้ได้ใกล้กับความสมบูรณ์แบบมากที่สุด และย้ำนะครับว่าความสมบูรณ์แบบตรงนี้ นะครับไม่ได้หมายความว่าเรานี่ บอกว่าด้วยกับความขี้เกียจบอกว่ามีความสามารถนิดเดียวงั้นฉันปฏิบัติเท่านี้แล้วกันหรือด้วยกับความเกียจค้านนะหรืออาจจะไม่ชอบนะครับในสิ่งที่เราทรงใช้นะครับเราเองนี่ก็บอกว่างั้นฉันปฏิบัติเพียงแค่นี้แล้วกันนะเพราะว่าท่านนบีบอกว่าให้ปฏิบัติอย่างสุดความสามารถความสามารถของฉันนี่มีแค่นี้นะครับพี่น้องครับวันแห่งการตอบแทนเนี่ยพี่น้องนี่ไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาเองนะ นะครับว่าจริงๆเนี่ยพี่น้องนี่มีความสามารถแค่นี้จริงๆหรือนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์อันนี้ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับกับข้อที่สี่กับประการที่สี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับตำรับตำรานะครับอัชรุกอวาเอตฟิลอิสติกอมะของท่านเชคอับดุลรอซากบินอับดุลมุฮซินอันบัตเนี่ยนะครับได้เดินทางมาถึงครึ่งเล่มพอดี นะครับครึ่งเล่มพอดีเลยนะครับส่วนนะครับในกฎ ข้อที่ห้านี่จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับอยากที่จะให้พี่น้องนั้นได้ติดตามกันนะครับในตอนถัดไปสำหรับตอนนี้นะครับคงจะต้องกล่าวจากลาเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม